สวัสดีครับท่านผู้ชม อุ๊บวิริยะ Channel มาพบกันอีกแล้วครับ เป็นไงครับชุดนี้ อ่า <laughs> สวยไหมคะ สวัสดีครับ พี่อุ๊บวิริยะนะครับ เจ้าของฉายานักปั้นมือทอง มือวางอันดับหนึ่งของประเทศไทย ไทย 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 The Land of Smile <laughs> นะครับ วันนี้พี่อุ๊บเองนะครับก็จะมาอัปเดตเรื่องราวต่างๆนะของลุงพลป้าแตนนะฮะเรื่องราวของพี่อุ๊บเองเกี่ยวกับการทำงานและครูชาไทยนะครับ วันนี้ เราก็อยู่ คฤหาสน์อันหรูหราณที่แห่งเดิมคือบ้านมาดามปัดแห่งปัดบ้านผมเนี่ยยังไม่ยอมนอนเลยนะไม่รู้หาแมงสาบกินหรือเปล่านะทำงานกันดึกดื่นมากที่นี่กระเทยที่นี่น่ารักขยันนะฮะไม่มีผัวไร้ผัวแต่รวยรวยน้ำใจแล้วก็รวยเงินนะครับ
ทำงานจ้า
<laughs> สบายดีนะครับ เอฟ ซี ต่างประเทศ อยู่ต่างประเทศเหงาๆนะครับ ไม่มีอะไรทำก็อย่าลืมดูอุ๊บวิริยะ Channel นะครับ หลากหลายเรื่องราวในวงการบันเทิงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของ เซเลบจากบ้านกกอกลุงพล ป้าแตน เรื่องราวของพี่อุ๊บวิริยะ ในการช่วยเหลือสังคมคนและสัตว์นะครับ และรวมไปถึงเรื่องราวต่างๆของคนในวงการบันเทิง <laughs> ที่นี่ที่เดียวนะครับ เรา จะนำเสนอ ให้กับทุกๆท่านได้รับชมนะครับแทนแทน เรามาอัปเดตงานของลุงพลป้าแตนและพี่อุ๊บเลยนะครับ เริ่มจากนะครับวันที่ สิบเอ็ด นะครับ พฤศจิกายนนี้ฮะที่จะถึงนี่ไม่กี่วันนี้เองนะครับลุงพลป้าแตนจะบินมาณสตูมาดามปัดแห่งปัดบ้านผมนวมินทร์ซอยสอง เพื่อมาถ่ายทำ คอลลาเจนบำรุงสายตานะฮะโดยมี พี่อุ๊บร่วมถ่ายด้วยเป็นนางแบบกับป้าแตนสองคนก็ดึงในแบบประชันกันนะครับอาจะบินมาตอนเช้าจากสกลนครชูแบงคอกถึงเวลาประมาณ สิบโมงเช้าครูชาไทย ครูชาไทยก็จะไปต้อนรับที่สนามบินดอนเมือง Airport International และก็จะพามาสู่ที่มาดามปัดร้านมาดามปัดแห่งปัดบ้านผม พี่อุ๊บเองก็จะแต่งหน้ารอเลย โดยครูลบนะฮะซึ่งเป็นช่างประจำ <laughs> เวลาแต่งหน้านะฮะต้องมีครูลบนะฮะถึงจะมั่นใจนะครับ <laughs> นะครับเริ่มจากสิบเอ็ดนะฮะส่วนวันที่สิบสองนะครับ สิบสองก็ ลุงพลป้าแตนก็จะบินกลับกกอกนะครับช่วงเวลาบ่ายโมงนะครับ แล้วก็วันที่สิบสี่พบกับพี่อุ๊บและครูชาไทยนะฮะจะบินไปสกลนครเพื่อไปงานนะฮะที่อ่ามีท่าน เจ้าภาพใจดีถูกรางวัลใหญ่ ห้าล้านบาทจากการบนบานศาลกล่าวเจ้าแม่ตะเคียนณบ้านลุงพลกกอกนะครับ ท่านก็มาแก้บนนะครับแล้วก็อ่า เชิญพี่อุ๊บและครูชาไทยไปร่วมงานด้วยนะครับจะบินไปเช้าวันที่สิบสี่นะฮะไฟเช้าเลยงานมีประมาณบ่ายนะฮะพบกับ พี่อุ๊บครูชาไทยลุงพลป้าแตนนะฮะซึ่งจะมีการ แจกผ้าห่มสามร้อยผืน เลี้ยงโรงทานเห็นบอกว่ามีก๋วยจั๊บมีขนมนมเนยสารพัดแล้วก็มีวงดนตรีซึ่งทางพี่อุ๊บครูชาไทยลุงพลป้าแตนจะขึ้นเวทีด้วยนะฮะกกอกก็จะสนุกสนานอีกแล้วกับวันที่สิบสี่นะฮะและพี่อุ๊บจะกลับกรุงเทพในวันที่สิบห้าเวลาบ่ายๆนะครับ จากนั้นมานะครับก็จะมีวันที่ ยี่สิบเอ็ดพี่อุ๊บครูชาไทยบินไปกกอกนะเพื่อไปร่วมงานอัญเชิญพระพุทธ อ่าพระพุทธพระนาคราไปที่บ้านลุงพลนะครับวันที่สิบสองช่วงเช้านะครับส่วนวันที่ยี่สิบสามนะครับพี่อุ๊บลุงพลป้าแตนก็จะถ่าย อ่าเป็นกาแฟนะกาแฟสุขภาพที่กกอกนะครับช่วงเย็นพี่อุ๊บก็จะบินกลับกรุงเทพแล้วก็จะมีงานวันที่ห้าธันวาคมนะครับเป็นงาน โอท็อปของดีเมืองพิมายที่โคราชนะครับห้าธันวาคมงานจัดกลางวันนะครับโอ้สนุกสนานแน่พบกับลุงพลป้าแตนพี่อุ๊บครูชาไทยแอนนาเบลน้ำเหลืองไหลและทีมงานพี่อุ๊บมาดามปัดครูรบนะครับจะไปกันนะฮะสนุกสนานแน่เลยนะครับหลังจากนั้นมางานสำคัญของพวกเราเฮ้กรี๊ดดังๆกันหน่อยนะครับกับ ก็ก็ Family Fashion Week นะฮะ ที่กกอกนะครับเป็นครั้งแรกของกกอกที่จะมีแฟชั่นโชว์ระดับประเทศเราจะยกรันเวย์ไปที่กกอกเลยนะครับวันนั้นนะครับก็จะมี ศิลปินดาราในสังกัดพี่อุ๊บไปร่วมงานมากมายเลยนะครับเช่นพี่อุ๊บครูชาไทยเจมส์รามาดาเดอะไทยแลนด์ซีซั่นหนึ่งนะครับแอนนาเบลน้ำเหลืองไหลน้องยูโรด็อกเตอร์สุรินทร์เมธานีซึ่งเป็นลูกชายคุณสมบัติเมธานีก็จะร่วมเดินทางไปด้วยนะครับรับรองงานวันนั้น แตกกกอกต้องแตกสั่นสะเทือน เรื่องลือระบือไปไกลแน่เพราะว่าคนจะต้องหลั่งไหลไปที่กกอกเพราะว่าหยุดสี่วัน <laughs> รีบจองตั๋วกันเลยนะครับเพราะว่า เดี๋ยวจะไม่มีตั๋วไป ดูงานนี้นะครับเราไม่เก็บเงินนะครับงานฟรีแต่เราจะร่วมรับมีกล่องบริจาคนะฮะสำหรับคนที่อยากจะทำบุญนะครับเพื่อที่จะนำไปสร้างเศียรพญามะพญานาคนะฮะคุยกับป้าแตนแล้วแล้วก็ส่วนหนึ่งก็จะไปพัฒนาหมู่บ้านกกอกนะครับงานวันนั้นนะครับเราจะอนุรักษ์ความเป็นกกอกไว้ทุกตารางอนุเนื้อเลยไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าการแต่งกายหน้าผมหรือ location หรือ backdrop หรือทุกสิ่งทุกอย่างที่จะทำให้เกิดงานนะครับอย่างการเดินแบบ sound music หรือดนตรีนะฮะเราก็จะเป็นเสียงพิณเสียงแคนผสมผสานกับ music สมัยใหม่นะครับเพื่อให้ออกมาดูปรังอรังปุริเย่เฮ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 นะฮะรับรองนะฮะส่วนสถานที่ วันที่สิบสี่ครูชาไทยกับพี่อุ๊บก็จะไปดูจริงๆนะฮะ background นะอยากให้เห็นแบบภูเขาข้างหลังนะฮะเห็นป้ายกกอก อยากให้มีอะไรนะควางใช่ไหมมีมีควายสักสองสามตัวมีโอ้มีกลิ่นหน่อยก็ดีนะสามมิติมีกลิ่นขี้งัวขี้ควาย <laughs> คงจะได้บรรยากาศนะครับเพราะว่ามันจะเป็นอ่าวิถีชีวิต ของความเป็นไทยนะครับผสมผสานกันนะครับตรงนี้ก็ ติดตามความเคลื่อนไหวได้ทุกช่องทางนะฮะตอนนี้ยูทูบเบอร์ต่างๆก็ report รายงานข่าวแล้วช่องอมรินทร์ทีวีนี้โอ้โหประจำเลยนะฮะก็คิดว่าวันนั้นจะเป็นอีกหนึ่งวันที่จะทำให้คนไปเที่ยว ไปดูแฟชั่นโชว์นะฮะไปที่กกอกไปดูสองเซเลบชื่อดังแล้วที่สำคัญลืมบอกไปน้องน้ำมนต์กับน้องโอมลูกชายสุดหล่อของลุงพลป้าแตนจะร่วมเดินแบบด้วยเดี๋ยววันที่สิบสี่นี้นะฮะครูชาไทยก็จะ train กันนะฮะสอนส่วนตัวเลยและ ขาดไม่ได้เลยสองซีดูโอ ป้าสอนกับป้าจำลองก็จะร่วมเดินแบบด้วยนะครับส่วนหมอปลาบอกปฏิเสธไม่ถนัดเดินแบบถนัดปราบผี <laughs> ก็จะส่งคุณน้ำฟ้าคนสวยมาร่วมเดินด้วยนะครับส่วนสองทนายโนบิตะกับปิงปิงนะครับต้องคุยกันก่อนว่า ว่างไหม ถ้าว่างเห็นนางบอกว่าก็จะมาร่วมเดินด้วยนะฮะซึ่งงานครั้งนี้นะเป็นงานการกุศลนะฮะตรงนี้ใครอยากจะเดินคนที่ อ่าเป็นพันธมิตรเกี่ยวข้องกับลุงพลป้าแตน ก็คุยกันได้นะครับตรงนี้นะครับและที่สำคัญมันมีข่าวออกมาว่าโอ้ซีเรียสมากเลยนะครับ จริงๆงานนี้นะครับ พี่อุ๊บขอเปิดใจชี้แจงกับทุกๆคนในช่อง อุ๊บวิริยะชาแนลเลยนะครับว่าเราดำเนินการวางแผนงานนี้ตั้งแต่หลังจาก งานอุ๊บแฟชั่นโชว์ for Dog and Cat ที่ตะวันนาเมื่อวันที่หกกันยาที่ลุงพลป้าแตนมาเดินแบบครั้งแรกตะวันนาแตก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 เราเราก็คุยพี่อุ๊บเองก็บอกว่าลุงพลป้าแตน จริงๆนะเราน่าจะจัดงานอะไรที่เก๋ๆสักครั้งหนึ่งที่กกอกเพราะว่า งานเวลาเราจัดงานที่กรุงเทพคนแถวกกอกคนละแวกนั้น ไม่บางบางครั้งเขาไม่สามารถที่จะมาดูได้นะครับเราก็จะยก งานไปจัดที่กกอกเลยเพื่อที่จะได้สะดวกสบายแล้วก็เลยป้าแตนลุงพลเห็นด้วยก็เลยบอกว่าโอเคแล้วช่วงนั้นก็อาจจะต่างคนต่างยุ่งกันต่างคนต่างทำงานมีดราม่ามีกระแสอะไรมากมายนะแล้วก็เลยอ่าหายเงียบไปแล้ว จุดหนึ่งหลังจากที่ได้มาร่วมงานกับอ่าสองเซเลบชื่อดังกกอกนะฮะพี่อุ๊บก็จุดประกายก็รื้อฟื้น งานนี้ออกมา ซึ่งป้าแตนก็บอกโอเคนะมันดีนะ มันจะทำให้กกอก มีชื่อเสียงมีเศรษฐกิจที่ดีมีคนมาเที่ยวมันจะทำให้คนไม่ลืมเลือนไปใช่ไหมตรงนี้มัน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 ไม่ใช่แบบว่าเราไปย่ำยี เราไปทำอะไรที่ไม่ดีกับสถานที่แห่งนั้นแห่งนั้นนะครับและที่สำคัญคือ ตัวพี่อุ๊บเอง รู้อะไรควรอะไรไม่ควรเราหกสิบเอ็ดปีแล้วค่ะเรากินข้าวค่ะไม่ใช่กินรำกินหญ้านะคะเพราะว่าก็มีบางคนดราม่าแล้วว่าพี่อุ๊บจะสมานฉันท์เหรอ เรื่องเรื่องส่วนตัวสองครอบครัวบางเรื่องพี่อุ๊บไม่ไปยุ่งเกี่ยวนะครับตรงนี้ถือว่าเป็นเรื่องของเขาเราไม่ยุ่งเกี่ยวและขอปฏิเสธนะครับที่มีสื่อนำเสนอพี่อุ๊บยืนกรานไม่เคยพูดว่าจะนำตาชาญหรือยายสมควรมาเดินแบบในงานนี้เลยนะครับเราเคารพ เรารู้สึกว่า คืออยากให้ลุงป้าสบายใจ เราทำตามกฎกติกาของเรานะครับเป็นอันว่าก็จะมี เอฟ ซี เข้ามาด่า เข้ามาคอมเมนต์ว่าพี่อุ๊บว่าพี่อุ๊บเป็นนกสองหัวหรอ โอ้ my god ไม่ใช่เลยนะฮะเป็นคนที่จิตใจดีอยู่แล้วเราช่วยทุกคนอยู่แล้วไม่ว่าจะสังคมคนและสัตว์มีเขาก็เข้ามาด่าด่าด่าเลยว่าถ้าเอา อีกฝ่ายหนึ่งมาร่วมเดินงานด้วยเดินแบบด้วยจะแอนตี้พี่อุ๊บจะบูลลี่จะจะไม่ติดตามซึ่ง ตรงนี้ ทราบดีนะครับ ว่าอะไรเป็นอะไรและเราก็ทำตามที่เราได้ตกลงกับลุงพลป้าแตนแล้วสบายใจได้นะครับตรงนี้แต่ขออย่างหนึ่งนะครับ น้องปลาส้ม เป็นน้องหมาของน้องชมพู่ที่รักมากๆพี่อุ๊บ ไปหาทุกครั้งก็จะมีขนมมีข้าวมีอาหารไปให้เขาออกลูกมาเก้าตัวซึ่งจะต้องใช้น้ำนมมาก ปลาส้มยังตัวเล็กแล้วเป็นเป็นเป็นอะไรท้องแรกด้วยน้ำนมก็อาจจะไม่ไม่ไม่พอพี่อุ๊บก็จะส่งน้ำนมแพะไปให้ทุกอาทิตย์เลยนะฮะแล้วก็จะดูแลกันตลอดไปเพื่ออีกเก้าชีวิตคือลูกปลาส้มจะได้ อ่าสมบูรณ์แข็งแรงนะฮะเป็นห่วงมากๆ ต้องแยกแยะนะฮะ หมากับคนแยกแยะนะครับควยคิดวิเคราะห์แยกแยะนะครับ ไม่ใช่เดี๋ยวทัวร์ลงพี่อุ๊บเอกทัวร์ลงอีกก็แย่อีกเพราะว่าพี่อุ๊บช่วยหมาช่วยน้องหมานะครับ ก็คิดว่าถ้าลูกของปลาส้มแข็งแรงดีนะฮะจะจับทำหมัน ก็เดี๋ยวจะคุยกับทางอ่าทางหมอที่สกลนครนะครับ เราอยากให้ เขาทำหมันเพื่อที่จะไม่ต้องมีลูกเป็นภาระของของของอีกหลาย ๆ คนต่อไป เพราะว่าเข้าใจว่าเศรษฐกิจอะไรอะไรก็ไม่ดีนะฮะเราต้อง save และประหยัดกันนะครับนะครับ ตรงนี้เข้าใจพี่อุ้มนะครับ น้องปลาส้มน่ารักมากเชื่อง เป็นอะไรที่แบบไม่เคยเจอกันเจอวันแรกนะนางก็เข้ามาหากอดจูบลูบคลำได้เลยนะฮะเป็นคนที่รัก สัตว์อยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้องหมาน้องแมวนะครับ เข้าใจนะครับสำหรับวันนี้ ครูชาไทยไม่มานางเหนื่อย <laughs> สอนเมื่อวานสอนเด็กเยอะนะครับ สอนเด็กมาสามชั่วโมงนะครับ ก็เลยบอกไม่ไหวแล้ว โอ้ยเดี๋ยวขอนั่งหน่อยเมื่อยแล้วพูดมากตะคริวกินขา